โอเค ทีนี้ อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะมาใส่เอฟเฟกให้กับตัว ไอตัวคำว่า delicious taste ตัวนี้ อ่า การใส่เอฟเฟกให้กับตัว layer ตัวเนี้ย โปรแกรมมันจะไอคำสั่งมันจะชื่อว่า layer style ก็คือการใส่สไตล์เอฟเฟกให้กับตัว layer ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว layer อ่า layer นั้นมันเป็นวัตถุประเภทอะไรอ่าซึ่งในที่นี้มันเป็น ตัวอักษรอ่าวิธีการก็คือไปที่เมนู layer อ่า ทีนี้ก็เลื่อนมาที่ ตรง อ่าเนี้ย layer style อ่า อ่าตัวนี้ทั้งหมดเลยก็คือสไตล์หรือว่าเอฟเฟกที่จะใส่ให้กับตัว layer ซึ่งในที่นี้อ่าอ่า มันจะมีเอฟเฟกอยู่ สอง ตัวที่ใส่เข้าไปถ้าตามตัวอย่างอ่าตัวแรกก็คือตัวนี้ bevel and emboss ก็คือเป็น สไตล์ที่ทำให้วัตถุมันดูมีมิติขึ้นมาอ่า ก็จะเป็นสไตล์ในการใส่ แสงแล้วก็เงาเข้าไปในให้กับตัววัตถุสังเกต พอเรากดตัว bevel and emboss ปุ๊บสังเกตว่าที่ object ที่เราเลือกอยู่ มันก็จะแสดงผลลัพธ์ขึ้นมาเลย นอกจากนี้เราสามารถปรับค่าได้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ตรงคำว่าสไตล์ ถ้าคลิกเข้าไปดูมันก็จะมีหลาย ๆ แบบอย่างเช่น outer bevel ลองคลิกดูตัว เอฟเฟกมันจะออกไปด้านนอกตัว ตัว Object หรือว่าตัว Layer ที่เราเลือกอยู่ หรือว่าถ้าเป็น Inner มันก็จะเข้ามาด้านใน ของตัว Object ที่เราเลือกอยู่ หรือว่าอันอื่นก็คลิกดูได้ แล้วแต่เราชอบ โอเค ประมาณนี้ แต่ถ้าตามตัวอย่างก็คือเราจะเราจะใช้ตัวนี้ Inner Bevel ทีนี้ต่อไปก็คือเทคนิค เทคนิคก็คือ อ่ามันเป็นเรื่องของไอ้ตรงบริเวณที่มันเป็นเงาตัวนี้ จะให้มันเป็นแบบไหนแบบ smooth แบบ chisel hard หรือว่า chisel เอ่อ chisel soft อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งในตัวอย่างจะใช้ตัวนี้ chisel hard ตัว depth อ่า depth ต่อไปก็คือค่าความลึกของตัวเทคนิค อ่าแต่ว่าตัวนี้มันต้องปรับให้มันสอดคล้องกับตัวตรงคำว่า size ตัวนี้ size ก็คือขนาดของเทคนิคว่าจะให้มันลึกมากลึกน้อยอะไรประมาณนี้อ่าอาจจะปรับให้มันสอดคล้องกัน ส่วน soft ก็คือ soften ตรงนี้ก็คือบริเวณที่มันเป็นมุมเหลี่ยมตรงนี้ เราจะให้มัน smooth มากหรือว่า smooth น้อยก็แล้วแต่เรา อะไรประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราดูถ้าจำตัวอย่างได้สังเกตว่าไอ้เงาตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเขียว มันจะไม่ใช่สีดำๆตรงเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนสีเงาได้ ทีนี้เอ่ออ่ะมันจะมีตรงนี้ก่อนอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็คือ angle ก็คือทิศทางของแสงตกกระทบอ่าว่าจะให้มาจากฝั่งไหนเราสามารถคลิกเลื่อนได้อ่าหรือว่ากรอกตัวเลขเข้าไปตรงนี้ก็ได้อ่าโอเคอ่าทีนี้ไอ้สีของเงาอ่าสังเกตตรงนี้มันจะมีอยู่สองโหมด ก็คือ Highlight Mode ก็คือด้านที่มันแสงตกกระทบ กับ Shadow Mode ก็คือด้านที่เป็นด้านเงาอ่าเราสามารถคลิกเปลี่ยนสีตรงนี้ได้อ่าเราสามารถดูดสีจากสีเขียวตรงนี้ได้เหมือนกัน กดโอเค อะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้มันค่า opacity อ่าก็คือค่าความโปร่งแสงของของวัตถุ ซึ่งในที่นี้มันก็คือตัวเงาอ่าเราสามารถลดเพื่อทำให้เงามันไม่ต้องอ่าเขาเรียกว่าไม่ต้องเข้มมากก็ได้อ่าให้เห็นแบบนิดเดียวอะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้ โอเค ได้ประมาณนี้แล้ว ทีนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่ใส่เพิ่มเข้ามาด้วยก็คือ มันจะเรียกว่า drop shadow อ่า มันก็คืออ่าเขาเรียกว่าเงาตกกระทบของวัตถุ อ่า มันก็คือตัวนี้ แล้วก็check box ตรง drop shadow เข้าไป อ่า แล้วก็คลิกตรงชื่อเพื่อให้มันเปิดเครื่องมือในการ set up ตัว drop shadow ขึ้นมา อ่า มันจะมี อ่า ตั้งแต่ opacity คือค่าความโปร่งแสง มันในที่นี้ก็คือค่าความโปร่งแสงของไอตัว drop shadow ตัวเนี้ย อ่า จะมี angle ก็คือทิศทางของเงาว่าจะไปจากไหน อ่า distance ก็คือระยะห่าง อ่า ของเงา จะให้มันห่างมากห่างน้อยอะไรประมาณนี้ อ่าฮะ space กับ size อ่า space มันจะคล้ายๆกับเพิ่มความหนาของเงาให้เพิ่มขึ้น อ่า แล้วก็ไซส์มันจะออกแนวแบบทำให้ให้ตัวตัวเงามันออกฟุ้งๆหน่อยเนี่ย อ่า เวลาที่เราปรับก็พยายามปรับให้มันสอดคล้องกันตามที่เราอยากได้ โอเค อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยว cancel ไปก่อน ปึ๊บ อ่า ลองปรับดู อ่า ไปที่ ก่อนที่เราจะปรับเราก็ต้องเลือก layer ก่อนว่าเราจะปรับใส่เอฟเฟกให้กับ layer ไหน อ่า เราค่อยไปที่ layer ไปที่ layer style อ่าฮะ เลือกอันแรกก่อนก็ได้ bevel and emboss ลงมาด้านล่าง อ่าฮะ โอเค แล้วลองปรับดู อ่าลองปรับไปก่อนให้มันเห็น เห็นก่อนว่าเอ่อเครื่องมือแต่ละเครื่องมือมันมันเอาไว้ใช้ปรับอะไร อ่า อือฮึ อ่า direction ก็คือทิศทางของแสงที่มาตกกระทบ ว่าจะมาจากด้านบนหรือว่าจากด้านล่าง ตัว angle เอาสักร้อย ร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปด้านบน อ่า ประมาณ ประมาณสิบโมง เอ้ย สิบเอ็ดโมง อ่า เรากดอะไร อืม อ่า ประมาณนั้นก็ได้
Capacity นี่อะไรนะคะ
อ่า ค่าความโปร่งแสง ไอ้ตัวนั้นมันของไฮไลท์ มันมองไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว อ่า มันต้องปรับตรง Shadow Mode อ่า มันเป็นของเงา โอเค แล้วก็เปลี่ยนสี อืม โอเค อ่า อาจจะเพิ่ม เพิ่มไซส์ขึ้นไปอีกก็ได้ ไซส์ด้านบน ด้านบนไซส์ อ่า ตัวนี้ อ่า โอเค อ่า อืม อ่า อันนี้ไม่ต้องเลือก ตัว blend mode ไม่ต้องเลือก มันเลือกได้ อ่า ถูกแล้ว อันนั้นเป็นค่า default ของตัวโปรแกรม อ่า เพิ่ม distance อีกนิดหนึ่ง อ่า ก็คือระยะห่าง อ่า โอเค อ่า อืม อ่า เพิ่มไซส์นิดหนึ่ง
โอเคค่ะ
อ่า โอเค อ่า ถ้าได้แล้วก็กดโอเค ปึ๊บ อ่า ทีนี้สังเกตที่ layer ที่เราได้ใส่เอฟเฟกต์หรือว่าตัว layer style เข้าไป สังเกตมันก็จะมีเหมือนเอฟเฟกต์ต่อท้ายลงมา แล้วก็จะมีไอคอน เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ต่อท้ายขึ้นมา แสดงว่า layer นี้มีการใส่เอฟเฟกต์เข้าไป อ่า ไอตรงลูกตาตรงนี้เราสามารถกดเปิดปิดได้ อ่า ถ้าเรากดที่ลูกตา ไอตัวเอฟเฟกต์มันก็จะเปิดปิดตามที่เราเลือกได้เหมือนกัน อ่า